สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ไพ่โอ้ยเขาคักเขาแน่เนาะเรียกเล่าไหม เออบ่รู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นซื้อนำแม่ไพ่บ่เนาะเนาะจะได้มีโชคก็อย่าลืมแม่ไพ่เด้อแม่ไพ่ว่า เออ
อย่าลืมเด้อคันมีโชคแล้ว ถือคักถือแน่ซะเด้
เออ ถึงวันนี้ดีนะครับบ่แม่นเว้าคัก
บอกบอกคักอยู่เขา เขาตรงๆเลยบ่มีกลับ
แม่นเนาะ
แม่บ่ได้กลับเลย
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็โอ้ยว่าเลขเก่านี่ล่ะบ่หาวนำ
อืม
นะครับก็เบิ่งนะครับเลขลาวว่านน่ะ
บัดนี้บ่บอกเด้คันให้แล้วบ่เอา
นะครับ คือพศสองห้าสองห้าเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็มีเลข หลานเพิ่นนะครับเนาะสองห้าคือกันนะครับ ตรงตรงพี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับเนาะ สำหรับเลขฝั่งลาวว่านนะครับเนาะ เอาพอได้โชคมันนะครับ
อืมโทร
อยากแบ่งปันแม่ไพ่ก็ติดต่อมาเด้อนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปด เด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเลขหลาน
ไล่ดีเนาะห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าห้านะครับ
อั่น LINE ไอ ดี แม่ตุ้ยก็ หนึ่งเก้าสี่แปดแปดแปด เอเล็กเด้อค่ะ
อ่ะนะครับก็ประมาณนี้ล่ะเอาเพื่อชมมานะเพิ่นอย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับเพิ่นก็ดูแลสามีที่ป่วยเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าฝันดีๆก็ซื้อเอาน้ำแน่บ่ซื้อน้ำบ่มีแห้งใจบอกได้เพิ่นว่า
บ่มีแรงใจบอกเลยเบิดกำลังใจ
เบิดแรงแล้ว <chuckles>
เบิดกำลังใจเลยให้คักปานนี้ <laughs> โอ้ยให้แล้วก็บ่เอานำนี่แหม
<laughs> เออเออให้วันนี้บ่เอาเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเลขเก่านี่ล่ะแม่เอ้ย
โอ้ยเป็นตนเป็นโตคักกะด้อเนาะ
อืม เออเอาเอาบัดหลังก็เก่าก็ซื้อบัดเนาะ
อุตส่าห์ไปเอามาให้ก็เท่ากัน
อืมเก่าก็ซื้อว่าซั่นว่าบัดนี้เนาะ
ค่ะ
เอานะครับเอาเลขไทยนี่ล่ะเอามันบ่ได้เลขลาวก็เอาได้เงินเลขไทยเด้อแม่เด้อมื้อนี้เด้อ
แม่น
ให้ เอฟ ซี ชมหมานเลขไทยเด้อมื้อนี้
แม่น
เอาฝันจังได๋แม่เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
ฝันว่าผู้เก่านั่นล่ะมาให้
ผู้อ้วน
ผู้อ้วนๆแม่นผู้แม่นๆ
โอ้ผู้แม่นๆนี่บ่
เพิ่นให้ตัวใหม่อยู่เดะ
ขึ้นมาวางใดเมื่อคืนน่ะ
เพิ่นสิให้ อันสามห้าสอง
ขึ้นมาเพิ่นวางใด
เพิ่นมานี่เพิ่นว่าสิเอาเลขตัวเก่าให้แต่ว่าสิให้เพิ่มตัวหนึ่งอยู่ เออสิให้สามห้าสองเลขสามตัว
อืม
สามห้าสอง
อืม
ผมบอกห้าสองสามห้าถึงมื้อนี้ว่าซั่น มันก็เพิ่มเติมมาซื่อเนาะผู้ใดยังมักห้าสองก็นำอีกฮอดไทย
สามสามห้าสองแล้วอันอัน เลขสองตัวเอาห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเด้อ
เพิ่นบอก
บอกให้แม่น
เพิ่นบอกหรือเจ้าบอก
เพิ่นนั่นละเอาตัวเก่าตัวเก่าเออ
เพิ่นบอกกันว่า อืมเอาแน่ๆเด้อ
อันนี้เนี่ย
เอาแน่ๆคือแม่
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อันนี้แม่ไพ่บอกเอ้ย
จ้า
ฮะ
ไว้
อืม อันนี้
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกแม่ไพบ่ได้บอกเด้
เออ เด้เอาดี อะไรก็ สามตัว
เออสามตัวน่ะ
สามห้าสอง
สามห้าสอง
แต่เพิ่นก็มาบอกหาศูนย์ล่าง
แม่น จักล่างจักบนแล้วก็เฮาก็กลับเอา
เจ้ ตามนี้เนาะเพิ่นบอกเนาะ
จ้าอันนี้อันนี้ก็แยกออกเอา
สามห้าสอง ห้าศูนย์
อืม แล้วก็จะมาตัดสามตัวให้ได้อบัดเนี่ย
จ้า
โอ้มักนำผิดละ สามห้าห้าสองผิดละสองคู่นี่ละมักอยู่นะ
อืม
อืมแล้วก็สามสองตัวตัดอยู่ตัวหนึ่ง อ๋อ
กลับกลับให้แหน่เด้ออันนี้ห้าศูนย์นี่
โอ้เขาจะกลับยากยากเพราะยากตรงตัวนี้คือ
แม่น
หาศูนย์เขาบ่กลับเขาก็ซัวแล้ว <laughs> บ่ได้บ่กลับเนาะ
แม่น เออ
อ่า
ปฏิว่าบอกแล้วบ่ได้ซื้ออีกดอกยายไพบ่ได้ว่าอีกละ
อืม เออ
ถึกเบิดกำลังใจบอกไปแล้ว
มักตัวใดบัดนี้มัก
ป๊าดบอกเป็นโตคักปานนี้
สามห้ากับห้าสองนี่เนาะ
แม่น
สามสองมักบ่
มักสองสามสามสองมักเลย
มักเลย
เออ
กับห้าศูนย์นี่บ่
แม่น
อืม เอา
มักเบิดแล้วเลขเขาเขานี่ล่ะมื้อนี้
เน้นชุดนี้เนาะ
แม่น
วงหมดซุโตเลยจ้ะ
อืม ลงเบิดนวลนี่มันบ่หลายตัว
แม่น
แต่ว่าหาสองจะถิ่มเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
มันเล่าวเป็นเล่าวเด้อไทยก็บ่เกี่ยวกันเนาะ
อืม
ออกได้คือเก่า
กลับได้เบิดซุตัวอยู่นี่
อืมกลับเอาเด้อนะครับ ซื้อน้ำเพิ่นแหน่เพิ่นว่านะ ซื้อน้อยซื้อหลายก็ซื้อติดไว้ติดมือไปโลด
ซื้อติดไว้บัดนี้
อืม
โอ้ย
สมมุติว่ามันหาสองออกแล้วแล้วพี่น้องมามักซื้อสามห้านี่
บ่ค่ะสองสองหาแล้วก็ว่าเอาซะมัน
เออ โอ
คักหลาย้
ยก็ว่ามันออกแล้วแม่ไผ
เทิงทั้งฝันเทิงเอามาให้
อืมตัวเดียวกันทั้งเนาะ
เออทั้งหน่วยบักเขีย
เออเว้าคักอีเด้เนาะ
โอ้ ยเว้าคักเว้าแน่
เอามาเลยเว้าเบิดเด้ เมื่อบ่เขีย กับแก้เออมัน
เออ ขี้เกียจมันอยู่ขี้ดินทรายน่ะ
เออ
เบิ่งท้องมัน
เขาเจ้าเลิกไปเสื้อกันว่าเจ็ดห้าสองตัวนั้นเจ็ดสองห้าตัวสามตัวตรงตัวเขาว่า
สองห้า เออนั่นแล้วบัดนี้ข้อยเพิ่นมาเอาอันหยังก่อเพิ่นมาเอาศูนย์ห้าเจ็ดแม่นบ่
เออ
เจ็ดเพิ่นยังมีอยู่แหม <laughs> เออมันเดือนเจ็ดว่ะเดี๋ยวมันเข้าอีกเลย
อื มเขาเขาเนี่ยเนาะ เอาเอาเอาเขาไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับงวดนี้เลขแม่ไพ่เนาะ
สีบ่ชัด
อืม ถือว่าชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะก็
แม่นชัดเจน
เอาให้ได้เด้อนะครับงวดนี้รัฐบาลไทยเป็นเจ้าที่ผู้เก่าผู้นวลเนาะมาบอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าจะเอาตัวเก่ามาให้เด้อว่าเด้
แม่น
สามห้าสอง
ห้าศูนย์นี่กลับให้เด้อเด้อ
ห้าศูนย์กลับบ่เอากลับก็กลับตัวเอา
กลับแหน่
อืมยายไพเลา
กลับ
เพิ่
อยากกลับ
ให้แหน่
นบ่เพิ่นบ่ดีใจ
อือ เพิ่นบ่ดีใจ
อืม
เอากลับเพิ่นนำแน่เอา
เออนี่ล่ะ
อืม อืมอืมครับ อ่ะส่วนตัวเลขเด้อนะครับ เจ้าที่ผู้นวดผู้ฟันหัวตะเงียงนะครับ
แม่น
มาบอกมันขึ้นเห็นบ่
แม่น
สามห้าสอง กับห้าศูนย์
แม่น
นะครับ วันนี้มาเลยตัดให้นะครับ เป็นสามห้าห้าสองสามสองแล้วก็ศูนย์ห้าเด้อนะครับ อืมเอาให้ได้เด้อครับ รัฐบาลไทยในวันนี้แม่ไพ่มั่นใจเด้อนะครับ เจ้าที่ผู้นี้ให้มา มักจะแม่นผู้นวดเนี่ยเนาะ
แม่พูนอ้วนคันมาแม่นโลด
ครับผม
โดนๆนึงมามายามใดพ้อแต่ผู้อื่นบัดนี้มาบัดนี้ศูนย์บักแฮง
อืม
จั่งใดจั่งอยากมาฟันหัวอ้ายตะเหียง เอามาให้แม่เบิ่ง หมอรวยก็ฉลาดว่าพ.ศ. เท่าใดก็ว่าสองห้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้อั่นมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะอั่นก่อนเขาสิโทรมาบอกไปเบิ่งคนคนตายนั่นก็ ขี้คันคากบ่แม่นขี้คันคากอั่น อันนั้นแหมขี้ตะตูนแหม มาก็เข้าอยู่ใกล้เตียง ไอ้เจ้าเฮียงก็เห็น
อืม
แม่ มันอยู่เตียงเจ้าว่าซั้นว่า แม่ก็เลยเอามาเบิ่ง แม่เลยมาปีนท้องมันเหี่ยวใส่ขาแม่
อืม
เรียบโลดมันลูบท้องแดงจ่ายวายอยู่
เป็นจั่งใด
สองห้า
เอา
<chuckles>
มื้อมื้อสิไปอันนั้น
โอ้ยบ่เว้าฟังอีกเนาะมันคักผมแต่สองห้าเลย
บ่อันนั้นมันบ่ได้เว้าเพราะว่ามันด่วนสิไปงานคนงานคนตาย
เอาเอาเอาเด้อสองห้าไทยก็ซื้อนำเด้ออย่าว่าบ่ซื้อเด้อ
แม่น
ค่ะ เนาะ
เอออย่าว่าบ่ซื้อเด้อนะครับ
แดงใจวายบักเหี่ยงว่าเอ้าแม่มันคือคอแดงเจ้าลูบแล้วมันคือคอแดง
อืมเอ้าอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ลูบลูบท้องมันเออลูบท้อง
ค่ะ
อืมซื้อไปโลด
สองห้าแหมโอ๊ย
ซื้อไปโลดสามห้าสองห้าเนี่ยเออ
อืม
สามสองก็ได้เนาะ
วนอยู่รอนี่
สามสองสองสามมันสิวนกันอยู่นี่
อืมห้า
<chuckles>
ล่ะ
ศูนย์เนี่ย
วนอยู่เลาะนี่บ่ไปไส
วนรอนี่ละเอาคักในในสามตัวเนี่ย
แม่นแม่นเลย
อืมห้าศูนย์เนี่ยเอาคัก
นี่ล่ะตัวเพิ่นให้นี่ นี่เพิ่นให้มา
สองชุดเท่านั้น
สองจุด
แม่น
เพราะไหนคือสามห้าสองกับห้าศูนย์
แม่น
เอาให้ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเบาน้ำแม่ไพ่เด้อในวันนี้เนาะฟันได้ครับเนี่ยฟ้าวมาถ่ายให้อยังด่วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
เอฟ ซี ก็ตามแม่ไพให้หน่อย เพิ่นแม่นมื้อโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่นแม่นนะครับอืม
ไทยก็ได้
ตามก็บ่ซื้อนำ เอฟ ซี ก็ได้โอ๊ย
โอ้ยเป็นเลขตัวเก่าแม่อย่าว่าแต่เพิ่น
แต่บ่รู้ตนยายไพฝันให้
ตำรวจก็บ่ซื้อ
แต่ผู้มาถ่ายก็บ่ซื้อเดะ
ยายไพเป็นผู้ฝันให้ <laughs> ยังบ่เอาให้อยู่เว้ย
เออเอาให้เอาให้อภัยเอฟซีนะให้
เอาเด้องวดนี้เด้อ
ให้อภัย เอฟ ซี ก่อนงวดนี้
เออ
งวดหน้าเขาเจ้าสิเอานำคักๆล่ะอืมพี่น้องได้เพิ่นก็บ่แพงดอกเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ว่าบ่ได้
แม่น
อืมเว้าเรื่อง เอฟ ซี เฮานี่เพิ่นย้านแต่บ่ถูกให้ถูกนี่เพิ่นแบ่งโลดอย่าไปคิดว่า
เออมันมันอยากบอกเบิ่งแหน่
อืม
บ่ตั้งแต่อันออกมาถือความฝันเจ้าของฟ้าวดิ่งไปหาเอฟ
เอ
ซี รวยนะโอ๊ย
อ อย่าไปคิดว่า เอฟ ซี สิแพง เอฟ
เออ
ซี นี่ใจดีเบิด
อยากให้ได้ดีใจคักอยากให้ได้เด้อยากให้พี่น้องเราได้
ขอแต่ว่าถูก แต่ว่าปัญหามันมันตัวเก่า เอฟ ซี บ่มักซื่อๆ
เพิ่น เพิ่นแบ่งปันแม่ไพเพิ่นก็
อืม
งวดรุ่นมาเพิ่นก็โชคอีกเนาะเพิ่นก็บ่แพงเนาะ
แม่นครับเพิ่นบ่แพงเด้
บ่แพง
เอฟ ซี เฮานี่
ว่าแต่ผู้ใด
แค่ว่ามันเป็นเลขเก่าเขาเจ้าบ่มักอืม
เขาเจ้าสิเขาเจ้าบ่แพง
แม่ไผบ่ต้องเสียกำลังใจดอกเพิ่นถูกเพิ่นถูกงวดใดก็สร้างเพิ่นก็ให้คือเก่า
อืม ก็จั่งว่าจั่งว่าดีใจ
อืม
ฟ้าวโทรไปหาหมอรวย
เออเออ
เป็นจั่งใดอะบัดนี้มันคือเข้าคักเข้าแน่แต่ตรงๆแต่
เข้าคักกันแล้ว
ฮอดบ่ฮอดบ่กลับจักเม็ดนี่แหม
นะครับเอา
สองห้าเต็มๆนี่แหม
เอาคักเด้อพี่น้องรัฐบาลไทยเด้อนะครับบัดนี้
เอาใหม่มื้อรัฐบาลไทย
เจ้าที่ผู้นวดผู้มาฟันหัวตะเงียงมาให้ใหม่แล้วนะครับเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเป็นสามห้าสองนะครับมาบอกเอาตัวเก่าแต่ว่าเพิ่มเป็นตัวหนึ่งว่าจั่งซี้นะครับส่วนห้าศูนย์เพิ่นก็ให้มานำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
หมอรวยตัดให้สามห้าห้าสองสามสองแม่ไพ่ว่าเอาศูนย์ห้านำเด้อนะครับประมาณนี้แค่นี้เนาะเพิ่
ค่ะ
มันก็บ่หลายตัวดอกเรากลับเอา
นบอก บ่หลายตัวบ่หลายตัวเนาะให้บ่มักห้าสองก็ซื้อสามห้าสามสองนะครับแต่ว่าหมอรวยว่าอย่าทิ่มเนี่ยเด้อ
อืมอยู่ในตัวนี้ล่ะ อย่าถิ้มมันอยู่มันอ้อมอยู่นี่ล่ะเลข
ห้าสองงวดนี้
ค่ะ
บ่บ่ทันไปไส
อาจจะออกไทยอีกก็ได้นะครับอืม
ค่ะ
แม่น
ซื้อติดไม้ติดมือไว้เนี่ยห้าสิบบาทร้อยก็ได้พันหนึ่งก็ได้เนาะแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่กำลังทรัพย์
ค่ะ
หรือผู้ใดบ่มักสองห้าห้าสองแล้วก็บ่มักสามห้าก็ได้
ค่ะ
เนาะให้โชคให้มานำแม่ไพ่ในวัน
จ้า
ที่หนึ่งรัฐบาลไทยเด้อนะครับเรื่อยๆยกช่อง
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ยเนาะ
สาธุ
เอาให้ เอฟ ซี แก้ตัวเด้อนะครับเป็นไพ่อย่าเฝ้าน้อยใจเนาะ
แก้ตัวเด้อบัดนี้
อย่าเฝ้าน้อยใจ
เอาใจละบอกตรงตรง โอ๊ย
อืม
เอฟ ซี ก็ได้
เอา
ย้อนว่าเป็นเลขเก้าเนี่ยล่ะอืมให้ว่าแม่นเลขเก้าเจ้าชิน
บอกให้แล้วก็บ่เอา มันมันก็ออกบนออกล่างได้นะเลขตัวเก่านั่น
อืม แม่นอยู่ดอกคือคือเป็นแม่ไพ่ก็บ่ถือเด้เนาะ
บัดนี้มัน อือ มันออกบนออกล่างได้เดะ
แม่นอยู่เขาจะไปขึ้นซั่นเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
แม่นตั่ว
มันก็ออกบนออกล่างได้คือแม่นอยู่เขาก็ลืมคิดพ้อเออแม่นอยู่ดอก
ค่ะ มันก็ออกได้หมดเนาะมัน
มันมัน อืมออกบน
เออๆ
ก็บ่แน่นอน
ออกล่าง
เอาเอาซะแล้วพี่น้องพี่น้องก็สิฮู้แล้วล่ะ
เอา
นี่ล่ะ
แก้มือใหม่
ก็สิรับแล้วล่ะ
มันก็ฝัน มันก็ฝันดีคักอยู่เดะ
เอารัฐบาลไทยบัดนี้
รัฐบาลไทย
คันคันเพิ่น
ค่ะ
คันเพิ่นผู้นี้มานั่นคือ เข้าเปี๊ยบเลย
ครับเอาให้ได้เด้องวดนี้
เอาให้ได้เด้อมื้อนี้รัฐบาลไทย
แตกๆพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะหวัด